เราก็จะเห็นแบบรถทหารที่เป็นรถถังเหมือนฉากในหนังที่เราเห็นในข่าวต่างประเทศก็ได้เนาะที่ว่ารถถังมันต้องวิ่งไปตามทะเลทรายอ่ะแล้วพี่ก็นั่งรถไปตอนแรกก็มันปิดถนนเนาะแต่จับพลัดจับผลูเราผ่านไปทางนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้พอขับรถผ่านปุ๊บมันก็จะมีรถถังค่อยๆโผล่มาจากทะเลทรายอ่ะโผล่ขึ้นมาทีละคันสองเป็น10คันพี่บอกโหพี่ก็รีบเอามือถือมาถ่ายเลยแบบตื่นเต้นมากเลยโหแบบฉากแบบในหนังเลยอ่ะแล้วก็แบบ
ทหารเออ อา ค่ะ
โผล่ขึ้นมาจากทะเลทรายแล้วก็แบบยิงหันหัวไปทางกาซา
มี missile อย่างเงี้ยเหรอเหมือนในหนัง
ไม่หันไปวิ่งวิ่งเข้าไปทางกาซาเพราะว่า
อ๋อ
มันวันนั้นที่แบบอิสราเอลแบบเปิดการรบทางภาคพื้นดินแล้วก็ปุ๊บแล้วก็
รบเออ
ยิงเข้าไปปุ้ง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 แล้วเขาเรียกว่าให้รถทุกคันจอดแล้วก็แบบยิงเข้าไปในกาซาในเวลานั้นเลยพี่โอ้โหแบบเห็นฉากนั้นก็ตื่นเต้น
ค่ะ
พี่ก็ขับรถกันไปเรื่อยๆว่าอยู่ดีๆก็ไปโผล่ที่ ถนนเส้นหนึ่งซึ่งไม่มีรถสักคันแล้วที่เขาขับเนี่ยก็จะมีกองแบบเสื้อผ้าที่แบบกองอยู่ตามพื้นแล้วก็มีป้ายรถเมล์ที่มีรอยกระสุนเต็มไปหมดเลยแล้วก็พอขับไปสักพักหนึ่งก็เห็นเต็นท์คล้ายๆแบบเต็นท์แบบเต็นท์โค้งนะตอนนั้นเนาะแล้วก็พี่เขาบอกเออเนี่ยตรงเนี้ยก็คือ
ค่ะ
คีบุตคือแบบเหมือนเป็นฟาร์มที่ ใช้ในการจัดงานเทศกาลดนตรี
อ๋อ
ซึ่ง มีการบุกมาจับตัวประกันแล้วก็ถูกฆ่าตายที่นั่นอ่ะเป็นจำนวนมากเพราะว่ามันจัดเทศกาลดนตรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนั้นเรากำลังขับรถผ่านไปพี่บอกจอดได้ไหมซึ่งทุกคนก็กลัวเพราะว่ามันเงียบแล้วมันน่ากลัวมากเลยเหมือนกับเราหลุดเราโผล่ไปที่นั่นโดยที่เราไม่ตั้งใจไง
ค่ะ
แล้วที่นั่นเป็นพื้นที่ทหารที่อยู่ใกล้กับตรงกำแพงกาซาที่สุดเลยแล้วพอพี่บอกเออไม่ได้พี่ต้องขอเก็บภาพตรงนี้เพราะว่าเราผ่านมาตรงจุดนี้แล้วเราก็เลยวนรถเข้าไปพี่ก็ถ่ายมือถือรีบๆเก็บภาพแล้วก็
ค่ะ
มันแค่ประมาณ2-3นาทีเราต้องเก็บภาพให้ได้มากที่สุดอะเดี๋ยวขอลงไปเปิดหน้าแบบเก็บไว้แล้วถ่ายรูปเก็บไว้ว่าเรามาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ขอให้พี่คนไทยซึ่งแบบเป็นผู้ชายและสามีภรรยาเนาะเขาเองเขาก็กลัวเขาไม่กล้าลงอะเขาก็ถ่ายพี่บอกให้ถ่ายแล้วเขาก็ถ่ายกันอยู่ในรถอะพี่ก็มายืนพูดอยู่นอกรถอะแล้วเขาก็ถ่ายคลิปถ่ายมือถือให้พี่
ค่ะ
ว่าเออพี่บอกเออนี่คือจุดที่จัดงานเทศกาลดนตรีอะไรบาบาไประหว่างที่พี่ กำลังถ่ายอยู่นั้นอะ มันก็มีในรถถังอะมีเสียงปืนดังตุ้ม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 อยู่ข้างหลังเราอะโอ้พี่ก็ตกใจแล้วก็รีบขึ้นรถแล้วก็รีบออกไปซึ่งต่อให้มันรู้สึกว่าอันตรายหรืออะไรยังไงณเวลานั้นเราก็กลัวแต่ถามว่าเออพอมันได้ข่าวอะมันได้ภาพที่มันสำคัญนะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเออมันกลัวอะไรพี่กลับดีใจด้วยซ้ำคือ
ค่ะ ที่ได้ภาพนั้นมา
เออความทุเรศของนักข่าวก็เป็นอย่างเงี้ยบางทีแบบได้อะไรที่มันแบบเราดีใจอะได้งานได้ข่าวอะ